สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำสินค้านะครับ เป็นกล้องแว่นตานะครับ รุ่นเลนส์ตรงกลางนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือเลนส์กล้องเนี่ยจะมองไม่เห็นจากภายนอกเลยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้แล้วก็รีวิวคร่าวๆให้นะครับ ตัวกล้องนะครับ สามารถรองรับ memory ได้สูงสุด สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ วิธีใส่เมมก็คือใส่เข้าไปที่ด้านข้างของตัวขาพับตัวกล้องนะครับ ใส่เข้าไปโดยตรงได้เลย การใช้งานเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากนะครับ มีปุ่ม control ถ่ายและหยุดบันทึกเพียงปุ่มเดียวนะครับ ที่ด้านข้างนะครับ เวลาที่เราเปิดหรือเราปิดเนี่ย เรามันก็จะไม่มีไฟสัญญาณเตือนคนที่มองเข้ามาที่แว่นของเรานะครับ อันนี้คือหน้าตาครับ ความชัดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ คูณ หนึ่งพันเก้าสิบ หรือ Full เอช ดี นะครับ สามารถถ่ายข้อมูลจาก Memory ลงไปที่คอมพิวเตอร์ของเราได้โดยการใช้สายชาร์จ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับตัวกล้องนะครับ ตัวแว่นตานะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถดึงไฟล์ออกมาได้นะครับ ในชุดอุปกรณ์ที่ได้นะครับ ก็จะมีผ้าสำหรับเช็ดเลนส์แว่นนะครับ แล้วก็ตัวคู่มือครับ แล้วก็ที่ใส่แว่นนะครับ ตัวเก็บนะครับ แล้วก็กล่องนะครับ ข้อสำคัญของตัวนี้เลยก็คือเป็นกล้องที่สำหรับใช้สำหรับอย่างเช่นการเก็บหลักฐานนะครับ การเก็บหลักฐานทั่วไปหรือว่าเกี่ยวกับพวกอสังหานายหน้าที่ต้องการเก็บเอาข้อมูลที่คุยกับลูกค้าต่างๆนะครับ หรือลูกความในงานประเภททนายนะครับ ก็สามารถนำเอากล้องตัวนี้นะครับ ไปใช้งานได้เลย ก็คือแนะนำมากเลยครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่เว็บ siamdropship dot com ได้เลยนะครับ หรือ Line แอด siamdropship dot com ครับผม วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ